แต่ชอบ
คั่วกลิ้งเนื้อนะ
ฮะ
คั่วกลิ้งเนื้อ
ใช่
มีอะไรบ้างมี พริก ขี้หนูสวนใช่ไหมเนี่ย แล้วก็พริกไทยนะ แล้วเครื่องแกงคั่วกลิ้งเครื่องแกงเผ็ดมาคั่วกลิ้ง มีหัวเทียม มีเนื้อมาสับ แล้วมีอะไรอีก อร่อยไหมทดลองดู อร่อยเว้ย เอาไป เอาไอ้นี่มา
ลองเอาครับ
ผักเหลียงมา นี่
อย่างอ่า
ผักเหลียงอะไรวะเนี่ยผัดไข่เหรอ ก็มีผักเหลียงของเมืองระนองขึ้นชื่อนะครับแล้วก็ไข่เอามาผัดน้ำมันหอยนะครับอร่อยครับ นี่น้ำพริกไม่มีเหรอ
ไม่มา อืม
ถามดูดิน้ำพริกกะปิอ่ะ น้อง ไอ้
นี่กะปิอ่ะ ที่กะปิไม่มี
อะไรนะคะ
น้ำพริกกะปิเนี่ยสั่ง
เดี๋ยวมาค่ะ อันนี้คือผักต่างหาก
อ๋อต่างหากใช่ไหมอันนู้นกำลังตำอยู่ว่างั้นแหละโอเค แล้วก็เอาไอ้นู้นมาหน่อย อร่อยนะ นี่เผ็ดสะใจเลยเนี่ย
อร่อย
ก็เดี๋ยวจัดให้เป็นนั้น
เดี๋ยวลองชิมก่อนนะ
อันนี้มี <coughs> ปลาเสียดนะ ปลาเสียดแล้วก็มีปลาเสียดทอดปลาเค็มทอดปลาเสียดทอด แล้วก็มีพริกมี หัวหอมมีมะนาว เอาบีบมะนาวใส่นะ
อืม
เนี่ย บีบมะนาวใส่ โอเค จัดให้เป็นนั่นหน่อย จัดให้มันสวยหน่อย ร้านสมบูรณ์โภชนา อำเภอเมืองจังหวัดระนองนะครับ เป็นร้านเก่าแก่ครับ ร้านเก่าแก่ ก็ร้านนี้เขาจะดังเรื่อง แกงส้มแกงเหลืองนะฮะ โดยเฉพาะแกงเหลืองแป๊ะซะปลาช่อนนะฮะดังมาก ครับตั้งแต่ผมสมัยผมเป็นเด็กๆเลยนะฮะในร้านนี้ คั่วกลิ้งเนื้อเสร็จโอ้โห กินสะใจเลยครับอร่อยอร่อยจริงๆครับ สำหรับวันนี้มิตรถาพาไปเที่ยวก็พาท่านมาเที่ยวเมืองระนองนะฮะ มาชมอาหารการกินของเมืองระนองสวัสดีครับ